รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ในวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้กับรายการ Motorsport Spirit to Win เรายังคงอยู่ในช่วงของวันหยุดมหาสงกรานต์ครับ หลายๆท่านอาจจะกำลังขับรถกลับเข้ากรุงเทพกลับมาทำงาน หรือบางท่านเพิ่งจะออกต่างจังหวัด อย่างไรก็ตามครับ ขับขี่กันอย่างปลอดภัยใจเย็นๆ ปริมาณรถอาจจะหนาแน่นเยอะไปสักนิดหนึ่งก็ค่อยๆขับกันครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ เมาไม่ขับ และในวันนี้ครับอย่างที่เกริ่นไว้ครับ เราจะพาคุณผู้ชมลัดฟ้าจากเยอรมนีไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ไปติดตาม Toyota Team Thailand ที่จะลงสู้ศึกการแข่งขันรถยนต์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในเอเชีย กับรายการ Japan Super จี ที สองพันสิบเก้า ในนามของ Panther Auto Team Thailand ซึ่งที่สำคัญครับ ได้ข่าวแว่วๆว่าจะมีนักแข่งฝีมือดีอีกหนึ่งคนครับ เข้ามาร่วมทีมด้วยสำหรับในรายการแข่งขัน Japan Super จี ที ครับ ทางผู้จัดการแข่งขันหรือ จี ที เอ ครับ ได้มีการจัดให้มีการ test ทั้งหมด สอง สนามครับ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันจริงสำหรับนักแข่ง รถแข่งและก็ทีมแข่ง ซึ่ง สอง สนามนี้ครับ ได้แก่สนามโอกายามะกับสนามฟูจิสปีดเวย์ซึ่งโอ้โหต้องบอกว่าก็เป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีครับ ในสถานการณ์จริงครับ แล้วก็รูปแบบการแข่งขันเกือบจะจริง เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วครับ เราไปชมสนาม test สนามแรกกันที่โอกายามะกันเลย
ครับผมและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ port โกเบนะครับผมเหมือนกับเป็นเอ่อท่าเรืออะไรเงี้ยครับเอ่อเป็นแลนด์มาร์ค แห่งหนึ่งเลยล่ะของเมืองโกเบนะครับผมซึ่งเป็นทางผ่านที่เราจะต้องไปที่สนามโอกายามะนะครับผมตอนนี้เส้นทางจากเอ่อโกเบไปที่สนามโอกายามะก็ อีกระยะทางพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าอืมจะต้องเข้าไปในหุบเขานะครับผมแล้วก็สนามจะอยู่ในหุบเขานั้นนะครับก็ตอนนี้เรามาแวะแวะพักกันนิดหน่อยนะครับผมแล้วจะเดินทางต่อนะครับก็พอดีผ่านมาที่พอร์ตโกเบแห่งนี้นะครับก็มีความสวยงามมากนะครับผม แล้วก็อากาศดีด้วยนะครับผมก่อนที่เราจะไปที่สนามต่อครับ
สนามโอกายามะตั้งอยู่ที่เมืองมิมาสกะ จังหวัดโอกายามะ และสนามแห่งนี้เป็นสนามเล็กๆที่ตั้งอยู่ในหุบเขาห่างไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรทางตะวันตกของโอซาก้า
เอ่อ ก็วันนี้นะครับก็ เรามา track walk กันนะครับ แล้วก็เอ่อได้คุยกับเขานะครับผมกับ teammate ผมคือชอนนั่นเองนะครับก็เอ่อ คุยกันเรื่องหลักๆปัญหาของผมก็คือเกี่ยวกับเรื่องจุดเบรกนะครับจุดเลี้ยวของผมนะครับผมว่าควรจะตรงไหนดีนะครับจาก การที่ปรึกษากับเขาดูเขาก็แนะนำให้ว่าควรจะตรงนี้นะควรจะเบรกระหว่างตรงนี้นะจุดเอ่อ จุดเลี้ยวนะครับควรจะตรงนี้แล้วก็ apex ควรจะตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับผม
Oh, at the moment I have no plan. It's just it's obviously very, very cold condition.
อ่าฮะ
But uh, for me, it's just going to be trying to learn the Lexus as quickly as I can because it is quite a different car from the B M W that I drove last year. So for me, it's just try getting used to the, the Yokohama tire and the Lexus G T three car. So hopefully it won't take too long, but the weather conditions might make it a bit harder to learn.
Yes.
และในฤดูการแข่งขันปีนี้ ทางทีมมีการเตรียมตัวและมีการวางแผนยังไง คงต้องไปฟังจากคนนี้ครับ อาโต้คุณสุทธิพงศ์สมิตชาติ เจ้าของทีม Panther Auto Team Thailand
ก็สำหรับ Super จี ที ปีนี้นะปี สองพันสิบเก้า เนี่ย Panther Auto Team Thailand ก็เราก็ยังใช้รถคันเดิม นักแข่งก็ยังมี นักแข่งสองคนจากเมืองไทยก็คือคุณณัฐวุฒิแล้วก็คุณณัฐพงศ์ นะครับ ก็แต่คราวนี้เราจะมี เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน ก็คือ มิสเตอร์ชอน วอลกิงชอ ชอน วอลกิงชอปีเขาก็ขับใน Super จี ที ใน จี ที สาม สามร้อยเนี่ยมา สอง ปีละสำหรับชอนนี่เขาก็เป็นนักแข่ง International ประจำปี อยู่นะ แล้วก็ยังยังยังเด็กยังหนุ่มๆอยู่นะครับ ก็คิดว่าคงเป็นกำลังเสริมให้กับทีมได้ นะครับ ก็ปีนี้เนี่ย เราคิดว่าเนื่องจากรถทั้งรถทั้งสนามอะไรคิดว่านักแข่งเราก็ค่อนข้างพร้อม ค่อนข้างชินกันแล้วนะครับน่าคิดว่าปีนี้น่าจะมีคะแนนสะสมเก็บอยู่ ตั้งเป้าไว้ว่ามีคะแนนคะแนนเก็บ
Hi, I'm Sean Walkinshaw, I am twenty-five, and this year I'll be driving the Panther Arto Team Thailand Lexus over here. So yes, the last uh, two seasons I've been driving the uh, B M W A R T A, uh, well, B M W M six. Uh, we had two very successful years, and uh, now I'm really looking forward to our new challenge driving for the Lexus. Uh, honestly, uh, the expectations this year are obviously to try and help the, the team get some uh, good results, try and make sure that we are consistently, you know, try, hopefully in the top ten, or try and get into Q one and try and hopefully score some points, really. Uh, yeah, so the, the first time I got behind the Lexus and with the team was in, uh, was in Sepang about last month. And yeah, it was really, really positive testing. Uh, the car is very, very good. The team is well structured. I was very, very happy. It was good uh, meeting everyone as well for the first time. So I'm very, very looking forward to the season ahead. And uh, to all the, the Thai fans, uh, you know, hopefully I will be putting on a very good show for all of you, and uh, hopefully I can entertain you all year. Uh, Kapun Cup.
ก็เรียกได้ว่าเป็นไปตาม roadmap ของ Arto จริง ๆ ครับสำหรับปีแรกนั้นเพื่อการเรียนรู้ครับ ปีที่ สอง เป็นการ challenge และปีนี้ครับ ปีที่ สาม แล้วผมว่า challenge แบบเต็มตัวแน่นอน ก็จะเห็นได้ว่าครับ เป็นไปตาม roadmap ที่อาโต้คุณสุทธิพงศ์สมิทชาติวางไว้เลยครับ ปีแรกนั้นเพื่อการเรียนรู้ครับ ปีที่ สอง เริ่ม challenge ซึ่งก็สามารถพาทีมนั้นมาจบในอันดับที่ ยี่สิบห้า ในรุ่นได้ ส่วนปีที่ สาม นี้ยิ่งน่ารุ้นกว่าเดิมครับ เพราะคิดว่าน่าจะเพิ่มการ challenge ที่มากขึ้น พักกันสักครู่ครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูเจ้า Lexus Arto อาร์ ซี เอฟ จี ที สาม คันนี้วาดลวดลายกันที่สนาม test แห่งนี้โอกายามะ กลับมากันแล้วครับคุณผู้ชม อย่ารอช้าครับ เราไปกันที่สนามโอกายามะกันเลย
ในปีนี้เนี่ยนะครับการวางแผนของทีมเนี่ยเราตั้งใจไว้ว่าจะต้องพัฒนาในเรื่องของผลงานทีมให้ดียิ่งขึ้น นั่นก็คือการที่จะต้องมีคะแนนเก็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะต้องมีคะแนนเก็บเนี่ยเราก็ประเมินและสถานการณ์ของเรา เราก็คงจะต้องหานักแข่งเข้ามาเพิ่มเติม แน่นอนว่าเราก็ได้ชอนวอกินชอเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยด้วยเสริมทัพตรงนี้ ซึ่งเขาเองเนี่ยมีดีกรีเป็นรองแชมป์ปีที่แล้วสำหรับรายการ Super จี ที นะครับก็แน่นอนคงจะต้องให้แฟนๆเนี่ยมาช่วยดูช่วยเชียร์ตามเป็นกำลังใจกันตลอดไปนะครับ
ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเอ่อ Official Test ที่สนามโอกายาม่านะครับผมก็เอ่อจากการที่ได้ซ้อมกันในวันนี้นะครับ การ test วันนี้นะครับ ก็เอ่อมีการ หลักๆเลยเนี่ยคือ test ยางนะครับผมเนื้อยาง compound แบบไหนแบบไหนที่เหมาะสมที่สุดนะครับ กับอากาศแบบนี้นะครับผมแล้วก็ setting ของรถด้วยนะครับโดยการปรับรถให้เอ่อแข็งขึ้นหรือว่านิ่มลงนะครับผมพยายามหาทุกๆจุดทำให้รถ ออกมาดีที่สุด ครับผมแล้วเดี๋ยวสนามต่อไปนะครับ เราจะไปซ้อมกันที่สนามฟูจินะครับผมก็ยังไงก็ช่วยติดตามเชียร์พวกเราด้วยนะครับ กับทีม Panther Auto ทีม Thailand ครับผม
ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการซ้อมในสนามแรกสนามที่ หนึ่ง Panther Auto Team Thailand ทำเวลาได้ดีเลยทีเดียวครับ แล้วคุณผู้ชมได้เห็นครับว่านอกเหนือจากการซ้อมของนักแข่งซ้อมของรถของทีมงานแล้ว การทำงานของคนญี่ปุ่นครับ เขาซ้อมถึงขั้นพิธีเปิดการแข่งขันกันเลยทีเดียว และอย่างที่บอกไปครับคุณผู้ชมว่าทางผู้จัดนั้นมีการจัดให้ซ้อมถึง สอง สนามด้วยกัน โอกายาม่าเราวิ่งไปแล้วครับ สนามแรกนั้นก็คือโอกายามะที่เราได้ชมไปแล้ว อย่ารอช้าครับ เราไปติดตามสนาม test ที่ สอง กันกับสนามฟูจิสปีดเวย์ และที่สนามฟูจิสปีดเวย์แห่งนี้ครับ เจ้า Lexus Auto อาร์ ซี เอฟ จี ที สาม เคยทำเวลาต่อรอบไว้ดีที่สุดอยู่ที่ หนึ่ง นาที สี่สิบจุดหนึ่งสองแปด มาครั้งนี้ครับ เรามาแอบลุ้นไปด้วยกันว่าเวลาต่อรอบจะดีขึ้นไหม ไปชมเลยครับ
ครับผมแต่เดี๋ยวก่อนนะครับพี่โอ๊ตครับก่อนที่จะไปดูว่าผม test รถเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับทำเวลาต่อรอบดีมากน้อยแค่ไหนดีกว่าปีที่แล้วหรือเปล่านะครับผมเรามาดูไฮไลท์ตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมขนาดอันนี้นะครับเป็นแค่การ Official Test นะครับผมยังมีคนให้ความสนใจนะครับโดยเฉพาะฝั่งตรงข้ามของ pit นะครับก็คือฝั่งอัฒจันทร์นั่นเองมีคนมาให้ความสนใจแล้วก็มีร้านค้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับมาดูกันว่าคนให้ความสนใจเดินกันเยอะแยะมากน้อยแค่ไหนครับอ่ะครับและนี่ครับก็เป็นเหมือนกับเป็นร้านค้าของที่ระลึกนะครับของที่สนามฟูจิแห่งนี้นะครับอาจจะเป็นสติกเกอร์รูปสนามนะครับหรือว่าเป็นเสื้อนะครับที่เป็นลายของฟูจิสปีดเวย์นะครับหมวกหมวกแก๊ปนะครับผมหรือตุ๊กตาอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของสนามนี้เขาครับผม ครับผมและนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่ว่าเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งครับของคนที่ญี่ปุ่นนี้นะครับเขาจะทำเป็นโมเดลรถนะครับซึ่งเสมือนจริงมากๆเลยนะครับเป็นโมเดลย่อลงมานะครับของรถแข่งแต่ละทีมนะครับรวมอีกทั้งยังมีนี่ ทีม Panther Auto Team Thailand ด้วยนะครับผมวันนี้เบอร์สามสิบห้ามีอยู่ในนี้ด้วยนะครับดีใจครับที่มีรถแข่งในทีมเรา มาเป็นโมเดลด้วยครับ อีกไฮไลท์หนึ่งนะครับผมนี่ก็คือของฝากที่ระลึกของ Official ของเขาเลยนั่นคือของ Super จี ที นั่นเองนะครับผมซึ่งทางฝั่งคนดูฝั่งอัฒจันทร์ด้านหลังเนี่ยก็ให้ความสนใจกับอันนี้เหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็นเสื้อเป็นแจ็คเก็ตหรือว่าเป็นผ้ารูปรถต่างๆนะครับผมรวมถึงมีพวงกุญแจด้วยนะครับเป็นโลโก้ของ Official ของเขานะครับ Super จี ที Official Shop นั่นเองครับ ครับผมและหลังจากที่เรานะครับเดินดูร้านค้าต่างๆช็อปต่างๆร้านอาหารต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูใน pit กันบ้างดีกว่านะครับว่าเราเตรียมความพร้อมกันยังไงบ้างนะครับ
โอ้โห ขนาดวันซ้อมครับ คนยังเยอะขนาดนี้ อยู่ไม่ได้แล้วครับ อยู่ข้างนอกนี่เสียเงินเยอะแน่นอนครับ เข้าไปดูในพิทกันดีกว่าครับว่าเจ้าแมนต้องทำอะไรบ้าง
ครับผมและตอนนี้นะครับเรากำลังทำการรอเบาะนะครับผมเพื่อเอ่อให้ง่ายต่อ เวลาเปลี่ยนตัวนักแข่งนะครับผมแล้วก็ให้รวดเร็วขึ้นกว่าเดิมนักแข่งที่เอ่อสองคนเนี่ย เอ่อความสูงแตกต่างกันมากเนี่ยการรอเบาะเนี่ยครับก็จะช่วยใน ให้เกิดความรวดเร็วมากขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องของยางกันบ้างนะครับผมว่ายางเนี่ยมันแบ่งเป็น กี่ประเภทอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นยางเรียกยาง slick นะครับผมเอาไว้ขับในตอนแห้งนะครับผมตอนพื้นผิวถนนแห้งไม่เปียกนะครับ condition แบบฝนไม่ตกนะครับต่อไปเรามาดูกันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในส่วนของ อีกแบบหนึ่งคือยางฝนนะครับผมก็จะมีมีลายมีดอกเหมือนยางรถทั่วไปนะครับผม นี่ก็เป็นยางที่ใช้แล้วนะครับผมแต่ขอบอกเลยว่ายางพวกนี้นะครับเอาไป ขับบนพื้นผิวถนนพื้น track ที่แห้งไม่ได้นะครับขับไปได้แป๊บหนึ่งเนี่ยระวังนะครับยางจะแตกได้นะครับผมเรียกว่าแตกเลยละระเบิดเลยละแล้วก็นะครับผมในการแข่งแต่ละครั้งนะครับที่แข่งกันเนี่ยครับทุกครั้งเนี่ยเราจะใช้ยางทั้งหมดนะครับแปดชุดนะครับผมแปด สี่ สามสิบสองเส้นนะครับผมซึ่งเหมือนกับเป็นเป็นกฎของเขาเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของยางฝนเนี่ยนะครับก็กำหนดให้ใช้ได้สามชุดนะครับผมในการแข่งแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะวางแผนกันเมื่อไหร่ที่ เปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยครับก็จะวางแผนกันควรจะเปลี่ยนยางไปด้วยเลยดีไหมนะครับผมแล้วก็ดูสถานการณ์ตอนนั้นนะครับว่าเป็นยังไงอาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้แต่ก็คนขับคนต่อไปก็ต้องเปลี่ยนสไตล์การขับใหม่นะครับผมซึ่ง บางทีก็อาจจะเปลี่ยนไปเลยนะครับผมเพื่อให้นักแข่งคนที่ขับต่อไปขับได้เต็มที่ครับผม
ดูในพิทเสร็จแล้วครับ จากนั้นเราลองไปดูการซ้อมในสนามกันบ้าง
ครับผมและตอนนี้นะครับก็เป็นการซ้อมนะครับวันแรกนะครับผมของ session แรกนะครับผมซึ่งเพิ่งเริ่มซ้อมกันนะครับ ก็ สำหรับผมเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะซ้อมในช่วงท้ายๆของ session แรกครับผม
เสร็จจากการฝึกซ้อมครับ ลองไปคุยความคิดเห็นจากนักแข่งดูบ้างครับ กับคนนี้ครับชอน Walking Shaw
So yeah, it's, uh, we've just wrapped up testing here in uh, Fuji Speedway, and uh, overall we've had a successful two days. You know, um, obviously it's the first time driving the car here, so uh, took a little time getting used to, but I think today we ended up uh, P five overall, which is, uh, which is pretty good improvement. Um, still get a massive improvement from Okayama, where we struggled a little bit for setup, but the, the team have done a fantastic job, and we have um, moved forward with some setup, which is why we've got up in the position. So hopefully now when we come to the race uh, here and for Okayama race, we are, we are looking pretty strong, I think. So as I said, the testing obviously went very, very well. So, um, you know, obviously the season ahead can look quite positive, I think, you know. Um, we still have work to do on the car, but I definitely hope that every race weekend we can definitely be pushing to make it into Q two and everything like that. And hopefully at a few of the, few of the, the races where the Lexus is very strong, hopefully we can score some points and, uh, yeah, just uh, go higher from the points table overall.
เดี๋ยวเราลองไปคุยกับเจ้าแมนณัฐพงษ์ห่อทองคำดูครับว่า หลังจากที่ได้ลงทำการฝึกซ้อมแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการ Official Test นะครับทั้งสองสนามนะครับโอกายาม่าและก็ฟูจินะครับผมซึ่งสนามแรกเนี่ยเราแข่งกันที่โอกายาม่านะครับผมภาพโดยรวมนะครับผมสำหรับการ test ในสองสนามนี้นะครับผมก็มีความเป็นที่น่าพอใจมากนะครับผมในส่วนตัวของผมเองเนี่ยทำเวลาดีขึ้นมาเนี่ยกว่าปีที่แล้วหมดเลยทั้งสองสนามนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งชอนนะครับผมนักขับ อีกคนหนึ่งนะครับก็ทำเวลาได้ดีเหลือเกินครับผมซึ่งผมเองเนี่ยก็ต้องคอยศึกษาข้อมูลจากเขาการซ้อมที่ที่เราซ้อมกันมาเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมต้องแก้ไขเลยเนี่ยคือเรื่องการเบรกของผมเบรกจังหวะแรกเนี่ยผมยังหนักไม่พอนะครับเลยทำให้อาการของ รถที่จะช้าลง drop ช้าลงเนี่ยมันมัน มันน้อยเกินไปสำหรับการที่เราได้ชอนนะครับมาขับในปีนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้ผมเนี่ยนะครับ ได้มีการพัฒนาปรับปรุงมามากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ทำให้ ตำแหน่งในปีนี้เนี่ยคิดว่ามีอันดับขึ้นมากว่าสองปีที่ผ่านมาแน่นอนครับครับผมยังไงก็ ช่วยกันติดตามนะครับและช่วยกันเชียร์ด้วยนะครับสำหรับทีม Panther Auto Team Thailand ครับผมในปี สองพันสิบเก้า นี้ครับ
ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับกับสนามทดสอบทั้งสองสนามครับและเมื่อวันก่อนครับวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานี้เองครับ Panther Auto Team Thailand เพิ่งลงทำการแข่งขันจริงในสนามที่หนึ่งครับที่สนามโอกายามะไปเป็นที่เรียบร้อยและไม่เพียงแค่การแข่งขัน Japan Super จี ที สองพันสิบเก้า สนามที่หนึ่งเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนในวันเดียวกันนั้นครับชุดหนึ่งครับบินไปที่ประเทศเยอรมนีกับสนามนูเบิร์กริงครับสี่คนด้วยกันไปร่วมการแข่งขันในรายการ วี แอล เอ็น Endurance Championship สนามที่สองกันอีกด้วยโอ้โหต้องบอกว่างานชุกมากๆครับและไม่เพียงแค่นั้น วันพรุ่งนี้ครับ ทาง Toyota Team Thailand ก็จะต้องนำทัพไปที่สนามเซปังเซอร์กิตประเทศมาเลเซียเพื่อลงทำการแข่งขันในรายการ Thailand Super Series สองพันสิบเก้า สนามที่หนึ่งและสนามที่สองกันอีกด้วยโอ้โหต้องเรียกว่าแข่งกันทั่วโลกเลยทีเดียวครับในครั้งนี้ครับ Toyota Team Thailand จะส่งรถลงทำการแข่งขันห้าคันด้วยกันโอ้โหต้องเรียกว่าดุเดือดเผ็ดมันและที่สำคัญครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนกับนักแข่งคนใหม่โอ้ยอยากบอกจังเลยอะเอาเป็นว่า ติดตามกันเองดีกว่าว่าจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนครับสามารถติดตามข่าวสารข้อมูลของพวกเขาได้ผ่านทางหน้า Facebook Fanpage Toyota Team Thailand และก็อีกหนึ่งช่องทางครับกับ ไอ จี Instagram Toyota Team Thailand แต่วันนี้ครับหมดเวลาลงแล้วครับพบกับรายการ Motorsport Spirit to Win ได้ใหม่ในวันหยุดนักขัตฤกษ์วันต่อไปนั่นก็คือวันแรงงานครับหนึ่งพฤษภาคมนี้วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
รถใหญ่